โอเคจ้า เปรี้ยวนิดๆ เนาะค่ะเนาะ เปรี้ยวนิดๆ กลมกล่อมค่ะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ รสชาตินัวเนาะค่ะเนาะ ออกนัว ยายกาญใส่น้ำตาลนิดนึงเนาะค่ะ ใส่น้ำตาลนิดนึง ปิดไฟได้เลยค่ะ ยายกาญปิดไฟเลย เพราะว่าน้ำมันสิเบิดเนาะค่ะเนาะ น้ำมันสิบกเบิด ยายกาญบ่อยากให้น้ำมันบกเบิดเนาะค่ะเนาะ ให้มันชุ่มฉ่ำ ให้มันฉ่ำๆ จักหน่อยเนาะค่ะ ค่ะ แซ่บค่ะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ เดี๋ยวยายกาญสิมาแยงให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ผัดไก่ใส่หน่อไม้ส้ม ผัดไก่ใส่หน่อไม้ส้มยายกาญเนาะค่ะ เดี๋ยวลูกชายจักหน่อยกัน ให้ออกรสจัดๆ จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ายายกาญกินจาง เขาอยากกินออกเข้มๆ จักหน่อยเนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับยายกาญพอดีเนาะค่ะเนาะ ยายกาญบ่มักกินเค็ม กำลังสิค่อยๆ ค่ะ ค่อยๆ ค่อยๆ ลดเค็มเนาะค่ะเนาะ ให้เขาลึงเนาะค่ะเนาะ ให้เขาลึงกิน ลึงกินจืดนำยายกาญเนาะค่ะ โอเคแล้วค่ะ ผัดหน่อไม้ส้มใส่ไก่เนาะค่ะเนาะ ผัดหน่อไม้ส้มใส่ไก่ยายกาญจ้า